ตอนนี้เราก็ได้ลงน้ำมาเลยเด้อพี่น้อง ปลากะ อยู่เด้ ประมาณ 3-4 โต
ผลงานเท่าได้
แต่ว่าปลามันปลาใหญ่ยังบ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้อง ลุ้นปลาหน่อยไปทำกันก่อน ตัว ปลาพี่น้อง ใช่ละปลาหลาด
ลาบลาบ
โอ้ปลาหลาน
นี่
นี่พี่น้อง หางมดแดงประมาณ3หางหน่อยเนาะ
จะเบิ้งอยู่
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมีหลายปานใดอยู่ข้างในเนาะเดี๋ยวเราถือมือแบบนี้เลยพี่น้อง
บ่มีแม่ครับก็นั่นยังหักมือ
เดี๋ยวเราสิมาเอาอันนั้นมัน เอาสีนมันเนาะ ซอยเอาสีนมันว่าซั่นซะ เอากิดมันออกเลย โอ้ยื่นจับดีๆมันสิครบจ้ะ มันแตกเลย ยื่นเด้อ มีไข่เด้
สิอยู่เป็นบ่ได้เฮือน
พี่บ่เป็นมันก็บ่เฮ็ดอยู่กลางอ้า ไฟเบิดเลย
ลงมาพี่ลงมาพี่
โอ้ ตาย
เอาไข่มานำเบอร์
งาม
สบายดีพี่น้องการทักทายสบายดีเนาะผมพ่อกับบ่าว Khamseng บ้านนาคือเก่าพี่น้องเนาะพร้อมกับทีมงาน
ไปดีพี่น้อง
คำใส คำเบิด
ไปดิครับ
เมื่อนี้3คนเฮาสีผ้ากันลง
เอา
ประมาณ
ประมาณ
สีผ้ากันลง ล่าคือเก่าพี่น้องไม่ใช่แล้วพวก ย่านบ่เห็นหุง สีผ้ากันลงแม่น้ำเซคือเก่าพี่น้องแต่ว่าอากาศมื้อนี้ก็อยากรู้สึกแบบ
นาว
มีลมในจักหน่อยเนาะ
หนาวแหน่นิดนึง
มันก็เริ่มสิฮ้อนไปอีกแหละพี่น้องเพราะว่ามีข่าวว่าพายุเข้า2มื้อก่อนเนาะมันก็เลย
อุ่นมาจากไหน
อยากเย็นๆเนาะมื้อนี้มันก็เอาๆหั่นแหละเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวเฮาลงไปจังสิถ่ายเบิ่งเนาะ ตอนนี้กำลังพากันเตรียมโต๊ะสิเดินทางลงไปสู่แม่น้ำเซ ไม้เก่าไม้เดิมเฮาเนาะลงกัน3คนพี่น้องกับ หลาน เบิ่งอาวุธ
ประมาณ
กาคือเก่าพี่น้องแต่ว่า เสริมแต่งเล็กๆน้อยๆพี่น้องบ่ว่า สิมานหรือบ่พี่น้องกาเคินว่าลูกซองเนาะสองอัน สองลูกคือเก่านี่เด้
อย่าคักมันได้นะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะมื้อนั้นเห็นFC หลายๆคนคอมเมนต์ว่า มักแห้งอีหลีเนาะมักอยากให้ Khamseng ไปถ่ายเบิ่งอีกนะฮะอยากให้ Khamseng อันพาไปล่า พาไปหากินแบบนั้นเนาะเป็นวิถีชีวิตบ้านๆมักเพิ่นว่าเนาะมักแห้งอีหลี ม่วนไปใต้อยากไปนำเนาะหลายๆคนก็ว่าเนาะ เพิ่นว่าสนับสนุนเนาะให้ Khamseng ถ่ายคลิปประมาณนี้เพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องออกไปล่าอีกเทื่อนึงพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มานก็จังไปติดตามนำกันอาวุธเฮาก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องมีหน้ากากเนาะหน้ากากอันใส่หน้าเฮาแล้วก็ โคมเนาะไฟนี่แหละไฟโคมนี่ส่อง แล้วก็มี อันนี้นายิงปลาเนาะก็มีนาอาวุธเฮาลง กัน3คนเนาะผู้หนึ่งพายเรืออีก2คนก็ลงหมดพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันว่ามานหรือบ่มานเนาะเตรียมโต ส่วนน้องลาดกับน้องเบลเพิ่นอยู่เฮือนเนาะให้สุบน แต่งอยู่แต่งกินท่าโอ้
Let's go, let's go.
เฮาสิลงแต่เว้นเลยเพราะว่ายังบ่ทันได้ค่ำเด้พี่น้อง พอดีขี่แต่เว้นลงเนาะ6 โมงพอดี6 โมงพอดีพี่น้อง
ไปกันเลยเนาะ
เดี๋ยวเฮาเตรียมลงไป กับไฟเอาแล้วบ่
เอาแหละ
เพื่อว่าหนาวๆเฮาก็ดังไฟพิงเข้าได้บ่เอาบ่หรือว่าบัดขึ้นมาบัดเดียว
ผม ขึ้นมาว่าเดี๋ยวนะ
เนาะ โอเค
มาไหวแล้ว
ไป เลย
ชี้หน้าเบิร์ดบ่
หึ
ชี้หน้าเบิร์ดบ่
เจ้าจะขี่หน้าเบิร์ด
กันนั่น
เออ
นี่ยังขี่รถหญ้านี่ยังว่า
แต่ว่าจะให้คนชี้น้ำ
เอาไปยังกระตุกนี่ ซาน้ำเพื่อ โอ้ มันซาน้ำเพื่อตัดลงไปแบบอันนั้นแล้วนะแบบพักในเลยนะ เอา ดูก่อน เพื่อบ่ซักษาเสียเวลาเฮา ลงตะเว้นเพราะว่า มานหรือบ่มานก็ จังสิได้ฮู้กันแต่เว้นแล้วนะ คันบ่มานเฮาก็ขึ้นมา มานเฮาก็ขึ้นมาคือเก่า
สิตามนักกว่า เมาบ่จัก
อันนี้แม่น้ำห้วยเนาะพี่น้อง น้ำใสแห้งอีหลีน้ำเซ่เด้ยังให้ใส่แบบนี้ ปลาโคนี่หลายๆอยู่นี่ว่างนี่
ของน้องใส่
ของน้องใส่ มันเป็นว่างเป็นว่าง
มันลง
ปิ้งกินสิลายเนาะ
ปิ้งลายเลย
โอ้ อีกกำไรเพชร
เด็กลาย
เด็กครัวลาย
จักบ่คือดัง
นี่หน้ากากเนาะพี่น้อง สองอันเนาะ สองคน ยังบ่ทันได้เหมิดเนาะเดี๋ยวเรานั่งท่านั่งอันนี้ก่อนที่นี่แหละ ตามมันคำมันเหมิดเหือก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เหือ เขาอาจจะเอาไปใส่หม้อเนาะ
อ๋อ
มื้อนี้หมู่บริส่วนหมู่น่าจะข่าวอีกแน่เนาะเพราะว่ามีงานดองเนาะงานดองหลายพี่น้อง เดือนนี้เดือนหน้างานดองหลาย ก็เลยมากับร้านเนาะบ่มีของกินแน่พี่น้องเบิดเลย เพราะว่าแบ่งกันพอ เอามือให้แม่นำ คือพี่น้องเห็นแหละ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิมานหรือบ่มานกะจังหวะนำกันอีกเทื่อนึง <laughs> อาศัยว่าคันมานกะซอย
ประมาณก็เมื่อ
บ่มานกะปิ้ง
ได้ก็เมื่อ
ปิ้งนี่ใต้โต๊ะอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคันมานกะซอยคือว่าไป เดี๋ยวนั่งรอถ่าก่อน ยิกอยู่บ่เบิด ฮะ
บ่
ตอนนี้เราก็ได้ลงน้ำมาเลยเด้อพี่น้อง ปลากะ อยู่หั่นเด้ ประมาณ 3-4 โต๊ะ
ผลงานเท่าได้
แต่ว่าปลามันปลาใหญ่ยังบ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้อง ลุ้นปลาหน่อยไปนำกันก่อน
ตัวหนอนิด
โอ้ย
คุณไว้
สำนี้ก็โอเคอยู่ นั่นก็มั่วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันล่มได้ 2-3 มื้อก่อนเนาะ
ก็ยังอุติ
แต่ว่าก็พอเห็นอยู่คันเฮาค่อยๆไปนะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิลงใหม่อีกเนาะเดี๋ยวมาถ่าเบิ่งนำกัน
ลงไปรอบท้ายรอบสุดท้ายบางอย่างยังคักบ่เห็นหยังเลย
เจ้าบ่คอย
ยังเสียสิลงนะ
พี่ๆหมด แคมนอกๆออกนำกัน คอย ถ่าเบิ่งพี่น้องอีกรอบนึง ทางนี้
รอส้ม
ระวังเหยียบได้นี่แตกเด้อเอาไว้อยู่หัว
ไอ้
เอาบ่อันนี้เด้อเฮา
มาจาก
ปลาพี่น้อง ใช่ละปลาหลาด
ลาบลาบ
โอ้ปลาหลาด
นี่ ซอย ก้อยก้อย
ได้ประมาณ2 4 6 8 9
จื้อโลดบักอันนี้นี่
8 9โตได้น้อยแห้งอีหลีพี่น้องถือว่าลุบแห้งอีหลีมื้อนี้ลุบแบบ
มากับบักอันนี้ประมาณ
ลุบแบบ จักสิว่าจังได๋ ลุบหนักเลยแหละ
กินกันเป็นคาบเดียว
ซื่อๆโอยๆออกระวังเพียกเด้อเบิด เดี๋ยวมื้อนี้ก็
ก้อยก้อย
ก้อยก็ได้สิเป็นได
ฮะ
เซาะเก็ดเลยซอยออก
พอได้ช้อยฉันนี่
ถือว่าบ่มานปานใดพี่น้องบ่มานเลยแหละ
มอทางนา มากับมอนี่ตอนนี้มาก
สระน้ำเผือกก่อน
ดาว เพื่อจะเป็นแม่นะ
น้ำเผือกก็จะแม่นเขาไว้
ที่มาทายมาถึงหัว
นี่หน้ากันพี่น้อง โอ้ ไปเดี๋ยวคืนฮอตพุ่นละพี่น้องเดี๋ยว สระน้ำเหือกก่อนน้ำที่เต็มเหือกอีกเลยนี่
ไปจับ โอ้ใหญ่ลีป่ะ
ใส่ธงมีธงหน่อยวะมีธงอันนั้น เบิ่งธงตัวไหนมีหยังธงตัว
มีหยังเลย บาง
เออคันบ่มีหยังใส่ป่ะ
ซอยนะพี่น้อง มานี่ 2-3 โต 2-3 โลนะ
ไม่กล้าไปเบิ่ง
มันคะแนนเว้ยหน้าเบิร์
จักสวยน้ำหนาจักสวยน้ำข้น บ่ช่องบ่จัก เบิ่งแต่ยิงปลาคอกับป้าอันบูนี่นี่นะปลุกปลุกฟังเสียงมันลั่น
หน้า แน่ซื้อบ่ซื้อบ่ถือ
มันย้อมไวลั่นประวาดเจ้าของมันหมด
บ่ได้ยิงคนเตือนด้วยเนาะ อ้าโก หนา ทางบ่มานให้อี เอาจับ
ไปท่งแต่ว่า
ตัดไปหันน่ะ
เออไอ้ฝ่ายสัตว์เขาดี
ไม่พ่าย
มาที่หัวปลูก
แต่เจ้าของเขาได้ตันเงียงรถตันรถกินมุมี
เบิ่งป่า เดี๋ยวเมื่อนี้จังสิเฮ็ดอันนั้นเนาะ
ก่อยมั้ย
ก้อยเอาบ่
มีเหรอฟักจับ
คันสิก้อยก็หาอันนั้น
แดง
หาหมูแดง
โอ้ไปมันนี่ไม่ได้มันกัดห้ามใต้แล้ว <laughs> มาจอดเถื่อน
บ่แล้วเฮาก็หักแล้วก็ ฮือยางไปเลย
ว่า
แล้วหิวไปนะใส่เชือกก็ได้มัดเนาะมัดแล้วก็หิวไปเฮาหัก
เออ
มันไตขึ้นคือเอา
โอ้ย เที่ยงอีหยัง
นะ
มันยากนะขอแต่มันเห็น
มีหางหมูแดงเดี๋ยว อยู่ไสวะแคม ห้วย หนองไทรเนาะ มันแคมห้องมันแคมน้ำมันมีอยู่แล้วแต่ว่าแถวโขกมันน่าจะบ่มี
ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
ไป
อยากเบิ่งคนไหน
พี่น้องเดี๋ยวเฮา ป้าก็ได้บ่หลายว่าซั่นซะแต่ว่าพอได้กินพอได้อันนั้นอยู่ดอก ก้อยพอได้ก้อย
โอ้ย
นี่มื้อนี้ Khamseng สิก้อยปลาให้พี่น้องกินนำกันเนาะปลา ก้อยแบบก้อยดิบมาแล้วเนาะคันอัน
สามส้ม
สมมุติแดง ป้าก้อยคันสมหมูแดงพี่น้องว่าสิเป็นจังไดไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ
ของห้อม ของห้อมที่เฮือนเขาจะเต็มเพียบนะ ฮะบ่เชื่อ อลี
ไป ผักหอมกับผักหอม
กินบ่มืด
บนยอดต้นสีกันเถอะ พี่น้องเบิ่งนี่ อ่อนเติม
มีสั้นแฮง
ใบกระโดนอ่อน เห็นบ่เขาบอกว่า สิเอาผักยังกินกับเห็นบ่กับก๋อยป่ากับซอยป่าเฮา
บ่ยาก
บ่ยาก คันได้เข้าป่า
บ่เห็นแต่ห้างมดแดง
เออมันห้างหมดได้อพี่น้องเอ้ย บ่เก็บตัวนี้ว่ามันหาที่มี บ่ยากดอก
ตอนนี้ลงมือห้าครับ <laughs> ที่แก่ๆทำใบลนแซ่บเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามีแผน
ตามกกใบลน
มื้ออื่นเฮามีแผนอีกแล้วมื้ออื่น ลุยอีกเฮา นี่มาเบิด เห็นบ่
ตามกกใบลนรถ นี่
พอดีแบบ
อ่อนได้นะนี่ฮะ
ถ้าต้น อ่อนอยู่พี่น้อง
แบบมันๆ
พอดีแบบมันขุยอันนั้นแหละ
โอ้โหน้ำลายเหื่อยเลยมาเอามาเลย
อยู่แน่
ยังหาหมูแดงเด้นี่ หมูแดงมันต้องอยู่บ่อยู่แคมน้ำหลาย แม่นบ่วะ โอ้สามงา
อืม
แตกเลย
ยุ่มบ่เลยบ่ได้บ่ เดี๋ยวมีแม่จ้ะ
ยุ่มมือเทือดเลย เอาเลย ฮะ
ยุ่ม
เจ้าสิถือแนวใด
ให้เบิร์ดยุ่มคนเดียวมา
มีแม่
นี่พี่น้อง ห้างหมูแดงประมาณ3ห้างหน่อยเนาะ
จะเบิ่งอยู่
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมีหลายปานใดอยู่ข้างในเนาะเดี๋ยวเฮาถือมือแบบนี้เลยพี่น้อง
บ่มีอันแม่จ้ะขนาดยังหักมือ
มีอยู่1 2 3 4 4ห้างพุ่นเด้อนี่
พ่อก็เอา มึงเอาใช่เอาน้ำ
เอาเพิ่มเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของธรรมศาสตร์ตัวนี้แสบกว่าเด้อพี่น้องมันจะ มีกลิ่นของอัน กลิ่นสมของอันมดนี่แหละ มาจับเบิ่งเบิด
โอ้ยเตะสะดุดนอกมือกล่องนี่กะ
ให้ก็8 โมงไปเบิ่ง6 7 โมง
8 โมงแลง ไป6 โมงแลงมา8 โมงแลง2-3 ชั่วโมงโอ้โห
2-3 ชั่วโมงยังชั่วโมงเดียว
อันนี้ ผมไปเอาแป๊บเดียวพ่อได้ก้อย
บอกว่าซาเอาสีหมูมาเฮ็ดกินเบิด บ่สิได้ปลาหลาย
อ้าว
เบิดบ่มีแนวกิน
ซื้อเอา ไม่ใช่ประหลาด
ปลามันโดดออกอย่างไร
เต้าประหลาดโดดออก ใส่
คอยลั่งจับมันบริมันบืนออกเลย
โอ
มันรุด้มือ
พยายามจับย่องขึ้นมาแล้วมันหลุดออก
มันบืนออกทางถ่าย มันบ่ทันตาย
เดี๋ยวสิ
ซอย
ซอยเนาะ สิก้อย ซอยเกล็ดแล้วก็ซอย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 แล้วก็เอามาขันมดแดง
ซอยอื่น
หึ
มันมีน่ากินนะมื้ออื่น
มื้อนี้ได้สมีนะกิน
ต้มข้าวเปียกใส่ข้าวหมู
เอาโก
มาก <laughs> เศร้าเศร้า
เอาข้าวหมูเอามาเฮ็ดกินเบิด
บ่นี่เด้นี่มาเบิ่งนี่ นี่เนาะ
ทางหมูแดงอยู่เต็ม
อู้นี่เด้มีอยู่
อืม โปะเสียเบิด
นี่คือหมูแดงเฮาเดี๋ยวเฮา ซอยเก็ดอันนี้ก่อนซอยๆก่อนเนาะแล้วจังตัวนี้มาคั่นตอนแล้วว่าซั่นซะตอนน้ำลังพุ่นเด้อปะ เดี๋ยวต้องแจ้งอันนี้ก่อน ซอยเก็ดป้าก่อน ใส่มีดเด้ เดี๋ยวเฮาสิมาเอาอันนั้นมัน เอาสีนมันเนาะ ซอยเอาสีนมันว่าซั่นซะ เอาเกล็ดมันออกเลย2 4 6 7ตู้ แสดงว่าปัสกลางหน่อยก็บ่ได้เอานี่เหือ แล้วก็ปลาหลาดกระโดดไป
ประหลาดอันรูด
ป้าเก่าตู้แสดงว่า บ่ได้เอาบ่ได้ช่องนี่ปะทีมปะช่องพุ่น กับปลาสกางกับสนิทได้นี่ แซมบ่ได้เก็บเอา เดี๋ยว Khamseng เอาอันนี้เนาะ หรือเอานะหรือเอาสีนมันก่อนแล้วก็จังสิมาซอยซอยซอยแล้วจังสิมา ขันสิหมูแดงอีกเทื่อหนึงพี่น้อง ตอนนี้ก็ซอยเก็บเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวมา เบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะว่าสิ เฮ็ดจะได้พี่ มีดเฮาก็บ่อยากเข้าปานใด เดี๋ยวก่อน เอาขันมันก็มาด
ใช้หมักหนาวจ้ะ
นี่เด้มังนาว
โอ
จับจับ้ยืนยืน
มันตกใส่ขี้ไก่ตัวได้ถืออะเด้
โอ้ยืนจับดีๆมันสิครบจ้ะ มันแตก ยืนเด้อ มีไข่เด้อ
สิอยู่เป็นบ่ได้เฮือน
พี่บ่เป็นมันก็บ่เฮ็ดอยู่กลางอ้า ไฟเบิดเลย
ลงมาพี่ลงมาพี่
โอ้ ตาย
เอาไผ่มานำเบอร์เอาไผ่มานำนี่นี่ เอาเลย เอาไผ่มานำเด้อยืนทางนั้นจ้ะ ยืนทางนั้นยืนทางนั้นจะผ่าเด้อ
กูสิลง
งานได้อีก งับไปงับไปลัดงับไป
อุ้ยตาย ขันที่ละซ่ามันใช้กันที่มันสิไปเอง แล้วใส่อีกเหรอ
ยังห่างเดียวปะนี่
เออ
โอ้เนาะ
โอ้ตาย
โอ้ห่างเดียวขุมอยู่โอ้ย
มันมีไข่วะ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปทางล้างที่เลย
มืดไปหา มืดไปไงมือแดงไปบ่
จะไปทางล้าง
โอ้ย เอากูตายลูกอ่ะ
คนนั่นคนที่ไหนสัมปะ
เอาเบิ่งนี่เบิ่งไกลๆนี่ นี่เห็นบ่ สิอยู่ได้บ่เฮาบัดนี้ ปัดเด้อ
บ่บ่เห็น
คันมาทานแล้วซ้ำนี่บ่พอดอกพี่น้อง ตามมาทานแล้วนะ
สิเพิ่ม
มันต้องแบบให้มันแบบฉีนบ้าจนมันขาวๆพุ่นแหละ มันจังสิคักนะ เดี๋ยวเฮาเอามังนาวบีบใส่เพิ่มเอาเนาะ
มึงหน้ากูเบิด มึงหน้าเบิด
ไปนี่ไปหาอันหมูแดงขี้หมูน้ำมันนี่เลย
เลือแต่กะมันไหนอ่ะต้องอัน
เอาดิ
เปลือกมัน
ในอันนั้นเด้
กินไปแล้ว มันเลือละ
ในตู้เดี๋ยวบ่มีบ่
บ่
นี่เด้ กำนาวของประดามันจะคมมันจะ
ก็บ่ต้องเอาเปลือกมันก็มักหน้าซื้อแม่ มึงเบลบ่
นี่ก็มักเดือเบิดไปเก็บมักเดือกำลังอันนั้นพี่น้อง
โอ้ยกินผักคามก่อน
มักเดือกำลัง
พอได้กินเมียงเลย
มันมี เจ้าทำแก้วอย่างดีกระดอกเป็นถ้วย
แย่เอาอีสังก็ใส่เอาเวลตำหมกพริกอันนั้นมันมาตำหมกพริกดิบ
อ้าวโก
ก็เลยเป็นแค่
ขาดจะเป็นถ้วยเลย ให้มันถืออันน้ำส้มข้าวหมูแดงเนาะ ให้มันหมาดพี่น้อง ให้สีนป้ามันหมาดเดี๋ยวเราจะขัดมัน
ค่ะ
โอ้ย สมรู้ มีแต่หนามเลยเดิน
อ่ะ
เนี่ย เบิ่งนี่
กินสมเข้าไปก่อน
เข้มบ่ เข้มบ่
สมมะขาม
จะไปกินหมักม่วง
มันก็อันนั้นแหละ จะกินข้าว เบี้ยวมันกินกันยัง
อืม
กินกันแม่นี่
อืม ชายชมแม่อดิตามึงไหม
นี่ยัง
รอ มัก ไม่เอาคนเดียว ยังแม่อันเหีย
มันต้องบีบใช้นั่นนี่ได้พี่น้องมาเบิ่งนี่ มาใกล้ๆนี่
โอ้ แต่ว่าอีหยังมันเหีย นี่นี่ เบิร์ดอะเอาหมักหน้าอะไรนี่
มันน่ามีเลย
ไปอะไรเนี่ยสิทีมเด้อป้าแบบกะไหนมัน
นี่
มาเต้น มาหนักยังมันเหี่ยละ
มีบักเล่นอยู่
อันนี้ก็ชมพอตายแล้วเขาว่านี่
เราต้องเบิ่งก่อน
เดี๋ยวใส่มือขัดเลยเด้ เพราะว่าน้ำมันเฮาบ่ได้เอาเด้ เฮาสิขัดจน ขัดน้ำมันออกซั่นซะ เอาแต่ป้า บ่อยากเฮ็ดนะคันเฮ็ดคันข้าวคั่วอะไรก็ เลียศอกเลียมือเลียอันนั้น
เปิดดูตู้
เพราะว่าอยู่ไทยบางหันก็เปิดร้านเด้ เปิดร้านซ่อมรถ
<laughs> บ่เกี่ยวกันเลยกับอาหาร
บางหัน Khamseng ไปทำงานอยู่ไทยเด้ ไปเป็น เด็กเสิร์ฟ จับกุญแจรถให้เขา พี่น้อง แล้วเด้ออันนี้ก็มีของอัน พริกกัดเพิ่นว่า แล้วก็ผักกินกับเนาะ แล้วก็พริกดิบที่ซอยใส่ เห็นสีดำๆนี่ ข้าวคั่วเด้อพี่น้องข้าวเบื่อดำเขาตำข้าวเบื่อดำใส่เนาะ
ครอบครัวใหม่อีก
บ้านเฮาเขาข้าวเบื่อดำเนาะคันข้าวเบื่อเหลืองมันก็สีบ่ดำ โธ่
บ่ได้จำ
เดี๋ยวก็กินอยู่ดิบ
มันก็สุกแน่แต่ว่าเฮาลาบ ใส่
ชุกนะ
ลาบดิบรถได
มัน ดิบโดนแล้วหางมันมา
ฮะ
มันสิ
ซอยหันสุกกว่าลาบ
หึ
แนวใด
อันนี้หันซอยแต่ว่า
เออ
ก้อย
เออ
ก้อย
ก้อยเออแต่ว่า
ก่อยดิบ
ถ้าลาบมันย่ำตัวมุนๆน่ะมันสิดิบกว่าตัวนี้อีก
เอา
พอสำคัญ
ๆอืม
มันสิดิบได้บ่ได้ใส่น้ำร้อนบ่ได้ใส่หยัง
แม่คอยบอกไว้จังสิ
เออเอาสุดแม่เจ้า อันนี้น้ำต้ม ต้มก็จะเป็นป้าที่เฮา ซอยเอาเนื้อมันนั่นแหละ ส่วนที่โค้งมันเฮาก็เอามาต้มเนาะ ตัวนี้เซฟเบิร์ด
แซ่บ
บ่แซ่บนะเบิ่งคักนะ
คนกับประมาณบ่ ต้มกับบ่แสบจักหลายอันนี้ผักกับเฮาปอโถ มานำมันนี่เลยพี่น้อง ทิบเขามา แซ่บๆเนาะกันพี่น้อง มื้อนี้สามคนเฮาบ่นี่
อืม
น้องรัด น้องรัดเพิ่นอันเฮ็ดอันนั้นกินพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่ง
บ่หนึ่ง
เต็มหม้อ
เฮ็ดข้าวต้มหมูบ่ เบิ่งสดน้ำเบิ่งก่อน
แสบอยู่บ่
เอาซอสซิมตอน
เนี่ยเบิ่งน้ำนี่เป็นตาสมเนาะสมอยู่บ่
สมอยู่แล้ว
คือคุณคือน้ำหมวก อะไรวะ
เออ
โอ
เบิร์น้ สม
คัก
มาถึงจัง
เห็นมากพี่ ยังไปอีกสายบัตรหนึ่ง เบลจับมันก่อนบัตรหนึ่ง
เอาขึ้นมาเฮ็ดเลยปะนี่
สิจะไปกินมัน ผักกระโดนกับผักกระดอนเนี่ย
เบิ้งสิคุย
ต้องใส่อันมาพริกรออีกนี่เนาะ
ผุนแล้วแต่ไปโค้ง
ผักเลย
โดนแห้งเราไปกิน ของเขาก็ ของขบไปทันท่ามือ นี่ต้มส้ม
ว่ะเป็นตาแสบเนาะ
ไร
กินคือแสบเนี่ยกูเอ้ย
มันแสบนะ
เบิ้งหมักเดือ เดือเขาก็ ข้างๆเฮือน เป็นทุกฤดู เป็นทุกฤดูกาลเดือก็ อยากยำได้เก็บแล้วนะมีมักหน่อยมักใหญ่ให้เหลือ พี่รอ
อืม
อย่าซุ่มเล็บมือพี่น้องดำ
มาคันป้าไปจนร้อน
<laughs> จนว่าข้าวเลย
นี่ว่าข้าวแน่นี่เพราะว่าข้าวป่าของยาตอนแรกมันจำกว่านี้
จนไปใส่เกลือเลยเนาะ
ดีแต่ว่าเบอร์ท่านได้เข้าห้องน้ำเป็นช่องทางสมุงแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเอาคำนี้อีกบัตรหนึ่ง สองใบเหรอ นี่ผักกินกับเฮา อันนี้ก็เอิ้นผักหอมป่นเนาะบ้านเฮา ไทยก็เอิ้นอิหยังวะ
สะระแหน่
สะระแหน่ สะระแหน่
แมน
นั่นสิ
บ่แมน
สะระแหน่อะไร
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ก็ไม่นั่นแหละ
บ่แมนแล้ว บ่แมน
อิหยังซะ
ก็ให้
นี่พี่น้องนี่
อันนี้ดีไรสาระแหน่
การทำผสมเป็นเบิ้ง
เอออันนี้แหละผักสะระแหน่
ถ้าแนวบ่ใช่เหรอ
เออ
เออไทยเอิ้นสะระแหน่นี่แหละเฮาเอิ้นหันผักหอมป่น
สะระแหน่ลี
เขาก็อยู่บ้านนอกซะด้วยสิ
คือใส่อยู่ดีผักอันนี้ก็เนาะ เบิ่งพี่น้อง
อืม
คำประตูเลยนี่
ถ้าคอยเออสะระแหน่เขากำลังหัวนี่
ไร
ลงน้ำบ่ทันเลยครับบ่ทันเลย ลงฮอตเซ่ซ้ำ จมแต่สิช่อยอย่างเดียว แต่พ่อไว้ไหนป้าเจ็ดโต้ฮะ บ่ได้ลงฮอตน้ำมื้อนี่พี่น้องเอ้ย ยังเป็นยอนใส่ไปลงน้ำมื้อนี่เขาเบิ่ง เนาะแต่เรือจะลงนี่ยังว่าพอได้อันนั้นแหละ
เพราะว่า
พอได้กินได้มื้อนั้นจนว่าแบ่งกันจนว่ายังว่าผู้ใดอยาก10โลบ่จักมื้อน่ะ อาศัยลง มื้อนี้อาศัยไปลงเนาะมีแต่ Khamseng กับเบิด
คนบ่ คนประมาณนั้นแหล้วลง
มื้อนี้บ่ได้เห็นป่านั่นบ่ป่าหยังแหละ
ก็บ่สิบ่ลงอ่ะลมหนาวพี่น้องโอ้โหลมแห้ง สั่นนั่งอยู่เหือสั่นยกๆๆๆ โอเค ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้มากินซอยปลาเนาะ สุดยอดแห่งอีหลีพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินก็ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องสูตรนี้แหละ สูตรบ่ตายโต พยากก็เฮ็ดเอาโลด
อย่าล้างมือถ้าว่าอยากแสบแบบนี้
แม่นคันอยากนัวๆแบบนัวเลิกๆแบบนี้ก็ อย่าสุล้างมือตอนขันนะ โอเคเจอกันคลิปหน้า EP หน้าพี่น้องอย่าลืมซับตะไคร้ เบิ่งยาวๆให้แน่พี่น้อง
อืม